สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านครับมาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสี่ตัวสามตัวบนสองตัวบนและชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่สองตัวสามตัวและสี่ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันก่อนครับผลการออกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ สาม ห้า หนึ่งเลขท้ายสี่ตัวครับสี่ สาม ห้า หนึ่งครับสี่ สาม ห้า หนึ่งเลขท้ายสามตัวบนสาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สองตัวบนห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างสี่ สาม สี่ สามนี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับยี่สิบเก้าเมษายนครับมาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับผมได้นำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออกสี่ สาม ห้า หนึ่งมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับมาดูการคำนวณที่หลักพันกันนะครับหลักพันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดคือเลขสี่มาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งได้ห้าเป็นตัวตั้งห้าตัวนี้ได้จากการนำหลักแสนคือเจ็ดบวกหลักพันคือสี่ครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะครับเมื่อได้กับสิบเอาหนึ่งตัวหลังบวกหลักพันคือสี่ครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า เมื่อได้กับห้านำห้ามาตั้งตั้งห้าแล้วก็บวกจากห้าเพิ่มไปในเก้าตัวกันละครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำได้จากการนำหลักหมื่นคือสองบวกหลักพันคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับหกนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักพันคือสี่ครับสองบวกสี่เท่ากับสิบเมื่อได้กับสิบเอาศูนย์ตัวหลังมาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกจากได้ศูนย์เพิ่มไปเลยเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับ ได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งที่นี้ได้จากการนำหลักร้อยคือสามครับบวกหลักพันคือสี่ครับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดครับเมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดบวกหลักพันคือสี่ครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดครับเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังมาตั้งครับตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากอีกหนึ่งเพิ่มไปเลยเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแต่หลักพันสูตรที่สี่ครับได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับได้จากการนำหลักสิบคือห้าบวกหลักพันคือสี่ครับห้าบวกสี่เท่ากับเก้าครับนำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักพันคือสี่ครับเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามเมื่อที่สิบสามเอาสามตัวหลังมาตั้งตั้งสามแล้วก็บวกอย่างได้สามเพิ่มขึ้นไปในเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเมื่อครบสี่สูตรคำนวณครับให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้ได้ที่ผมนับแต้มชนเวครับมีหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปดได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขหนึ่ง ดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดครับหนึ่ง สาม เจ็ด แปดดึงสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นหลักพันครับมาดูสูตรคำนวณหลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือเลขสามมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่งได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับสามตัวนี้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักแสนก็คือเจ็ดบวกหลักร้อยคือสามครับเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบครับนำผลลัพธ์คือศูนย์ตารางบวกหลักร้อยคือสามครับศูนย์บวกสามเท่ากับสามครับ เมื่อได้กับสามเอาสามตารางมาตั้งตั้งสามบวกจากเลขสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับ แปดตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักหมื่นคือสองบวกหลักร้อยคือสามครับสอง สามเท่ากับห้าครับเมื่อได้กับห้านำห้า บวกหลักร้อยคือสามครับห้าบวกสามเท่ากับแปดครับเมื่อได้กับแปดเอาแปดมาตั้งตั้งแปดแล้วก็บวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำได้จากการนำหลักพันคือสี่บวกหลักร้อยคือสามครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะครับนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักร้อยคือสามครับเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบเมื่อได้กับสิบเอาศูนย์เรามาตั้งตั้งศูนย์แล้วก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำนะครับได้จากการนำหลักร้อยคือคือได้จากการนำหลักสิบนะครับหลักสิบคือห้าครับบวกหลักร้อยคือสามครับสาม ห้าบวกสามเท่ากับแปดนำผลลัพธ์คือแปดบวกหลักร้อยคือสามครับแปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดครับเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวมาตั้งตั้งหนึ่งแล้วก็บวกจากหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเมื่อครบสี่สูตรคำนวณครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนได้แล้วครับก็มีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปดครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปดได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงเลขหกดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงห้าเลขหกหนึ่ง สี่ ห้า หกเป็นเลขเด่นหลัก ร้อยครับนี่คือสูตรคำนวณหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับ แต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดคือห้ามาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับ ได้เจ็ดเป็นตัวตั้งเจ็ดตัวนี้จากการนำนะครับให้นำหลักแสนคือเจ็ดบวกหลักสิบคือห้าครับเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองครับได้สิบสองเอาสองตารางบวกหลักสิบคือห้าครับสองบวกห้าเท่ากับสิบครับเท่ากับเจ็ดครับเมื่อได้กับเจ็ดเอาเจ็ดตั้งตั้งเจ็ดบวกจากนี้เจ็ดเพิ่มไปเลยเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปหลักสิบสูตรที่สองครับได้สองเป็นตัวตั้งครับสองตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักหมื่นคือสองบวกหลักสิบคือห้าครับสอง ห้าเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักสิบคือห้าครับเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองเมื่อที่สิบสองเอาสองตัวมาตั้งตั้งสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปในเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่เรื่องเรียกการการนำหลักพันคือสี่บวกหลักสิบคือห้าครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้านำผลลัพธ์คือเก้าบวกหลักสิบคือห้าครับเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่เมื่อได้สิบสี่เอาสี่ตัวมาตั้งตั้งสี่แล้วก็บวกจากเลขสี่เพิ่มไปในเก้าตัวกันแล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปเลขสิบสูตรที่สี่ครับได้สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้จากการนำนะครับให้นำหลักร้อยคือสามบวกหลักสิบคือห้าครับสามบวกห้าเท่ากับแปดครับ เท่ากับแปดนะครับนำผลลัพธ์คือแปดบวกหลักสิบคือห้าครับแปด ห้าเท่ากับสิบสามครับเมื่อที่สามเอาสามตัวมาตั้งตั้งสามแล้วก็บวกจากเลขสามเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเมื่อครบสี่สูตรคำนวณครับให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับแล้วนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวไหนครับผมดึงเลขสี่ดึงเลขเจ็ดดึงเลขแปดดึงเลขเก้าครับสี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ตัวครับเป็นเลขเด่น หลักสิบนะครับสี่ตัวนี้ครับนี่คือสูตรคำนวณหลักสิบครับมาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือเลขหนึ่งมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับได้เก้าเป็นตัวตั้งเก้าตรงนี้ได้จากการนำให้นำหลักแสนคือเจ็ดบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดครับนำผลลัพธ์คือแปดบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับแปดบวกหนึ่งกับเก้าครับเมื่อได้กับเก้าตั้งเอานำเก้ามาตั้งตั้งเก้าแล้วบวกจากเลขเก้าเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันละครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับสี่เป็นตัวตั้งสี่ตัวนี้จากการนำหลักหมื่นคือสองบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนำผลลัพธ์คือสามบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ครับเมื่อได้สี่เอาสี่มาตั้งตั้งสี่แล้วก็บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ สูตรที่สามครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้จากการนำหลักพันคือสี่บวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านำผลลัพธ์คือห้าบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกครับเมื่อได้หกนำหกมาตั้งตั้งหกแล้วก็บวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้ห้าเป็นตัวตั้งครับห้าเดี๋ยวนี้จากการนำหลักร้อยคือสามบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสามหนึ่งเท่ากับสี่ครับนำผลลัพธ์คือสี่บวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับเมื่อได้ครับห้าเอาห้ามาตั้งตั้งห้าแล้วก็บวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเมื่อครบสี่สูตรคำนวณครับให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเลยนะครับก็มีหนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับผมดึงเลขสองดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับสอง เจ็ด เก้า ศูนย์ดึงสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ นี่เป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับดูชุดสองตัวล่างกันครับชุดสองตัวล่างผมก็จะนำหลักพันสี่ตัวครับหนึ่ง สาม เจ็ด แปดจับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ ห้า หกจะได้ชุดสองตัว ล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเอหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกครับสามวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเอสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หกครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับยายเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับยายแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับรวมทั้งหมดนะครับในชุดสองตารางจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงตรงสองตารางครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับสองตัวบนนี้ผมจะนำหลักสิบ สี่ตัวคำนวณได้ครับสี่ เจ็ด แปด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง เจ็ด เก้า ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาอย่างนี้ครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้เจ็ด สอง เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ครับแปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับได้แปด สอง แปด สี่ แปด สอง แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ศูนย์ครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า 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 ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ได้สิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวพัฒนาครับ ในชุดสองตัวบนและสองตารางสิบหกอ่าสองตัวบนสิบหกชุดสองตารางสิบหกชุดนะครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับมาดูชุดที่ชุดสองตารางก่อนครับชุดสองตารางจากสูตรที่คำนวณจากชุดสิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนตัดหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ก็จะมีสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก สี่ชุดครับสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่งและแปด หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาจุดตรงๆมาลุ้นครับในสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดถ้าสมาชิกที่มีแนวทางการคำนวณได้เรียนสองตัวล่างก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านนะครับมาดูการสรุปชุดเด่นสองตัวบนต่อครับสองตัวบนจากสูตรที่คำนวณจับคู่ได้สิบหกชุดในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อตัดหาชุดเด่นครับชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ก็จะมีสี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ชุดครับสี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยลาวพัฒนาชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดนะครับมาลุ้นครับในสี่ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดถ้าสมาชิกที่มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรของสี่ตัวครับหนึ่ง สี่ ห้า หกครับหนึ่ง สี่ ห้า หกผมดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งนะครับและดึงเลขหกวางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำเลขหนึ่งและเลขหกมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสี่ เจ็ด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้าครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุดสามตัวบนที่ผมสรุปจับคู่ไว้ครับหนึ่งวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดได้หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้าครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้หก สี่ เจ็ด หก สี่ เก้า หก เก้า เจ็ดและหก เก้า เก้ารวมทั้งหมดในชุดสามตัวจับคู่ได้แปดชุดครับนี่คือชุดตรงๆสามตัวบนหวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นครับในแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับในทั้งหมดชุดสามตัวแปดชุดครับผมจะสรุปชุดเน้นชุดรองให้กับสมาชิกดูครับในชุดสามตัวแปดชุดนี้เด่นที่สุดผมเน้นไปที่หนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับเน้นไปที่หนึ่ง เก้า เจ็ดครับเน้นหนึ่ง เก้า เจ็ดนะครับรองไปที่หก สี่เก้า ครับรองหกสี่เก้าเน้นหนึ่งเก้าเจ็ดรองหกสี่เก้าครับในชุดสองตัวล่างสี่ชุดครับสามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่ง แปดหกเด่นที่สุดเน้นไปที่แปดหนึ่งครับเน้นไปที่แปดหนึ่งรองไปที่แปดหกครับรองแปดหกเน้นแปดหนึ่งรองแปดหกนะครับและในชุดสองตัวสี่ชุดเด่นครับสี่เจ็ด สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าเก้าครับเด่นที่สุดเน้นไปที่ ในสี่เจ็ด สี่เก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าครับเด่นสุดเน้นไปที่เก้าเจ็ดครับเน้นไปที่เก้าเจ็ดเลยครับรองไปที่สี่เก้าครับรองเน้นเก้าเจ็ดรองสี่เก้านี่คือชุดสรุปเน้นรองสองตัวล่างสองชุดสองตัวบนสองชุดและสามตัวบนสองชุดหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับมาดูชุดสี่ตัวต่อครับชุดสี่ตัวผมก็จะนำชุดเน้นรองสองตัวล่างสองชุดแปดหนึ่งและแปดหกจับคู่ชุดเน้นรองสองตัวบนสองชุดสี่เก้าและเก้าเจ็ดครับจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ครับก็จะมีแปดหนึ่ง สี่เก้า แปดหนึ่ง เก้าเจ็ด แปดหก สี่เก้า แปดหก เก้าเจ็ดทั้งหมดสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้เป็นชุดสี่ตัวชุดตรงๆมาเลยครับในสี่ชุดชุดสี่ตัวจะมาหรือไม่ครับ มาสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้ายสี่ตัวสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมให้กับสมาชิกดูนะครับในชุด ในชุดสี่ตัวทั้งหมดจับคู่ได้สี่ชุดครับผมสรุปชุดฟันธงสี่ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่นะครับแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดครับแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดครับรองไปที่แปดหก สี่เก้าครับแปดหก สี่เก้าครับชุดสรุปฟันธงสามตัวบนครับเด่นที่สุดเน้นหนึ่งเก้าเจ็ดครับรองหกสี่เก้าครับเน้นหนึ่งเก้าเจ็ดรองหกสี่เก้าครับชุดสรุปฟันธงสองตัวบนครับเด่นที่สุดเน้นเก้าเจ็ดรองสี่เก้าครับเน้นเก้าเจ็ดรองสี่เก้าครับชุดสรุปฟันธงสองตัวล่างครับเน้นแปดหนึ่งรองแปดหกครับเน้นแปดหนึ่งรองแปดหกนะครับนี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้ายสี่ตัวเด่นและรองสามตัวบนเด่นและรองสองตัวบนเด่นรองสองตัวล่างเด่นและรองนะครับมาดูสรุปชุดสองตัวบนล่างครับจากเลขสูตรที่ผมคำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวไว้ก็จะมีสามหนึ่ง สามหก แปดหนึ่ง แปดหก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับมาดูที่เลขวิ่งลอยครับเด่นบนเน้นเลขเก้านะครับเด่นล่างเน้นเลขหนึ่งครับเก้าบนหนึ่งล่างครับนี่คือข้อมูลหวยลาวพัฒนาในงวดประจำ วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมได้นำมาลงคลิปกับสมาชิกตัวเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ